ดูต่อครับ ยกที่สองครับสิงห์ทองน้อยกับยอดโฟกัสครับ อุบลชนกับร้อยเอ็ดนะครับ
ท่านอาจารย์อำนาจวรรณวัฒน์
อ่าหลวงพ่อ
ธินสอนจิตประเสริฐ
หลวงพ่ออนันตชัยครับ
จ้า
อนันตชัยก็เริ่มจะมีรายการแล้วนะครับตอนนี้อนันตชัย
อนาด้วย
อ่า วันนั้นก็ถามถึงคุณพ่ออยู่ อ่า เอาละครับอ้าวจบเลยครับแบบนี้
โอ้โหคุณหมอคะคุณหมอคะ
โอ้ ยแพทย์สิงขาดูแลหนูหน่อยค่ะ
เราให้ท่านห้ายกตามที่ท่านประสงค์จะถึงไม่ถึงเราไม่รู้
เออ อ้าวจบเร็วก็มาเร็วครับเงาพระจันทร์กับเพชรราโหเตรียมพร้อมครับ
ขึ้นมานั่งรอแล้วจ้า
อ่าอ้าว
ไปกับสองพันนะคะ
อ้าวเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งครับน้องจอย
จ้าเกียบพื้นที่แป๊บหนึ่งค่ะ
อ่า อ่า
ยินดีกับวุฒิชัยโทรมานี่ไม่ได้รับสาย
อ้าวก็อ้าว
จักโทรศัพท์อยู่ใส่คือกัน
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าน้องจอย
อ้าวยี่สิบเก้าโรงเรียนเทศบาลขามใหญ่ด้วยกันใหญ่กับพี่น้อง
ครับ
ยี่สิบแปดก็นู่นแหละ โรงเรียนหินลาดแสนต่อพี่บูลหมวดลีทัพฟ้าผู้ใหญ่เตี้ยอ้าว
ครับ น้องแชมป์คำหลวงก็รับนมได้เลยนะครับ
จะไปนั่งรอเลยค่ะคู่ต่อไป
โอ้สมกับเจ้าซีวอน้องไผ่แน่น้องจอยเนาะ
เออครับโอ้โห เอาเอาให้ทั่วถึงให้ท่านทุกท่านทุกคนนั่นละให้ถือใจมัดทุกหม่อง
เออ ยกสองนะครับ
ยกสองแล้วนะยกสองแล้วนะ นี่ยอดแก่นนี่แดง หลักหินนี่น้ำเงิน มองตารู้ใจไหมเครื่องในเหมือนกันหมื่นสอง
อ่า
เงินทองกินกันความสัมพันธ์คือเก่า
อ่ามาโปรยปลายมาอีกระลอกแล้ว
เป็นละลอกละลอกช่วงนี้พายุฤดูร้อนนะคะพยากรณ์อากาศก็บอกแล้วว่า ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก
อ่าว่าเป็นฝนห้ำเขาดอเนาะพี่น้องเนาะ
ห้ามดอกบกวงบ่ ห้ามดอกบกว่าบ่
ว่าเป็นปลาลงลีครับ อ่ะมาดูครับขยับเข้าไป อ้วนผอมจอมทะลุนจอมทะเลน
ขอบคุณผู้นำชุมชนของเราทุกที่ทุกตำบลทุกโซน ห้างร้านต่างๆด้วยของอำเภอเคืองในของเราวันนี้ให้การสนับสนุนยอดเยี่ยมนัดต่อไป สิบเอ็ด พฤษภาคม ใหญ่ใหญ่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่นี่นี่ท่านนายกโป้ยพี่นักวินเปรมใจแจ้งมา
อ่าก็คอยติดตามชมนะครับ
ก็ดีอยู่พยายามระบุไว้ตั้งแต่ต้นๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้รายการมวยนี่เยอะมากๆนะคะพี่น้องเยอะมากๆพยายามอย่าให้ชนอย่าให้ตามกันนะคะ
เออ น่าจะชนขามใหญ่หรือเปล่าสิบเอ็ด สิบสองนะครับ โอ้
สิบ
สองสองวันนะครับขามใหญ่
อ่า เออคุณโอ๊ตตอนแรกว่าสิบสองแต่ตอนนี้คู่มวยได้เยอะได้เอาสิบเอ็ดสิบสองเนาะ
อ่าสิบเอ็ด สิบสองนะครับ
เอาพี่นักวินต้องถามกันหน่อยกันดูหน่อยนะ
บ้านหาดเจอกับบ้านดอนครับน้องจอย
อ่า บ้านหาดกับบ้านดอนแต่ที่นี่นี่หน้าที่ประการอำเภอเคืองในฉลองร้อยหกปีเคืองใน ขอบคุณท่านอดีตสสเอพุทธิพงษ์นามบุตรด้วยนะคะคณะทีมงานวันนี้มาดูมาชมบรรยากาศงานฉลองร้อยหกปีของเราให้กำลังใจลูกหลานของเราด้วย
ดูแล้วเป็นมวยทั้งคู่ครับคู่นี้ ดูการออกอาวุธครับเด้งตีเด้งแทงเสียบเข้าไป
อดีตนักมวยเก่าทั้งนั้นเลย เออ เออ เอฟซี
บ้าน
เอฟซี พูดจาภาษามวยตลอดยศสำหรับแกนเครื่องในเขานี่
ทั้งคู่นี่ก็บ้านเดียวกับน้องจอยนี่แหละครับอำเภอเขื่องใน อ้าว เป็นฝ่ายเปิดเกมครับ หลักหินหลักหิน หลักหินเสียบเข้าไปโอ้โหเต็มพุง อ่ายอดแก่น ยอดแก่นเอาละครับโดนหมัดอีกทีหนึ่ง ดูปากจะมีสีแล้วนะครับ
มีสีมีสันไหมหรือว่าสีเขียว
น้ำลายน้ำลายเปลี่ยนสี
เอ
หล่นเลยครับ
อ
หล่นเลยครับ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลงเยอะเราลงเยอะ
ยังยังสู้อยู่
เดี๋ยวหัวใจเราคือนักสู้ บนผืนผ้าใบเราคือนักต่อสู้
เออ ใต้เป็นใต้
อ่าพ่อแพทย์สิงห์ก็เตรียมยาดมสิบห้าป่าช้าไว้
เออ โอ้โหโดนกันหลังหล่นเลยครับ เดินมายอดแก่นต่อย
มีมีสีมีสันเริ่มก็ศูนย์แล้วเริ่มศูนย์แล้วป่ะเนี่ย เออเห็ดมีสีมีสันบ่เห็ดมีสีมีสันบ่เอาจริงบ่บ้านเฮากับบ้านโตคือกันนี่นี่
อ่า
เออ นี่ฉลองร้อยหกปีเครื่องในน้ำกันนี่เฮานี่
อ่าเอาละครับ
นี่เงินทองถึงกันหมื่นสองหมื่นสอง
เสียบเข้าไป
ความสัมพันธ์เฮาคือเก่าแต่ว่าความเจ็บนั่น
โอ้ย
ไอ้สิเจ็บกว่ากัน
เดิน เดินไปชนเข่า ต่อยไม่โดนโดนเข่าอ้าว ขยับเร็วขึ้นครับยอดแก่น ยอดแก่นถีบ ต่อยลำตัว ทีมงานทอทองราชผู้ใหญ่ทูลทองราชครับ
เอารับทราบ แม้ว่าไม่ได้ไปทำหน้าที่แต่ก็ร่วมด้วยช่วยกันประชาสัมพันธ์ทุกๆที่นะคะ
อ่า
โปรโมเตอร์เราก็แจ้งมา
ครับ ขอให้แจ้งมาเราจะประชาสัมพันธ์ให้ครับ เอาละครับจิ้มลำตัว ขวางขวางแล้วจะเสียบได้ไหม ยอดแก่ แม่
ยกสี่ยกสี่
คู่ต่อไปน้องแชมป์คำหลวงนะครับเตรียม
น้องแชมป์คำหลวงมาเตรียมเลยครับ
หลังจากนั้นก็ซัดดำเดชฤทธิ์นะครับ แล้วก็ยอดเพชรกับแชมป์นะครับตัวเจริญรอยก็เตรียม เป็นลำดับต่อไปนะครับ เอาละครับลุยแหลกนะครับตอนนี้ ยอดแก่น หลักหิน ยอดแก่น เอาละยอดแก่นเดินใส่เต็มที่เข้าไปเจอแข้ง ต่อยลำตัวไม่โดนโดนเข่าเอา อ้าวฝนก็โปรยปลายมวยก็ต่อยสนุกครับวันนี้ เขียวหมากไปแล้วนะครับ ยอดแก่นลูกบรรหาร
มีสีมีสันแล้ว
เออ อ้าวบ้านหาดกับบ้านดอน บ้านหาดก็โดนนับไปแล้วหนึ่งนับ บ้านดอนตั้งรับบ้านดอน
ป่วยเอาพออ่อยับมาเด้อ
อ่าอ่าไม่เป็นไรครับ
พี่น้องเฮาทางบ้านก็อยากเบิ่งอยากชมคือกัน
ถ้าประมาณนี้ก็สีทนได้ครับ
เอายกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับหมื่นสองยอดแก่นนี่แดง หลักหินน้ำเงิน
ถ้าหนักกว่านี้สีไม่ทนครับ
ครับ
ถ้าประมาณนี้สีพอทนได้ครับ
พี่น้องเราก็ทนแล้วก็ทนดูมวยดี
คุณไพวันอุ่นจิตนี่ยัง
มีที่ปรึกษาที่ปรึกษาในการค่ำคืนนี้
ผู้ ผู้ประสานทุกอย่างเลย
ทีมงานกลุ่มรวมพลังการกุศลนะคะนำทีมงานโดยท่านนายกป้อย
เอา เอา
รองถนอมรองยันยงท่านทวินบรรดาศรี
เอา พี่พี่ไม่สนใจแล้วพี่เดินใส่แล้ว
อ่า พี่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 น้อง
อ่า
เงินทองกินกันไม่มีพี่ไม่มีน้องหมื่นสองยกสุดท้าย
อ้าว น้องหนีได้หนีไปพี่จะเดินเข้าหา ต่อย เดินบ้างไม่เดินบ้างก็ไปรวบเอว น้องแชมป์คำหลวงขึ้นมารอแล้วนะครับแล้วก็ซับดำกับเดชฤทธิ์เตรียมพร้อมไว้นะครับ รางวัลเท่าไหร่ก็เอามาแจ้งครับ มวยก็ต่อยสนุก พี่น้องก็อยู่กันแบบชื้นแฉะหน่อยวันนี้ คารวะรุ่นพี่ก้มกราบเลย
อ่า แจกใจให้กันไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะรอผลอย่างเป็นทางการ
นี่คือความสวยงาม
ชื่นชมชื่นชม
นี่คือความสวยงามของศิลปะมวยไทย
ค่ะ
จ่าเด่นจ่าเด่น วันที่สิบเอ็ดเด้อ ดูเรื่องสิบเอ็ดดอนเซนโทขอเสียงหน่อย
อ่ะไปที่น้ำเงิน
คุณไพวันกัน